สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพนะครับ ประมาณนี้นะครับนะเลขเริ่มเดิมนะครับ สรุป ก็อีกแบบหนึ่ง นะ โค้งสุดท้ายก็อีกแบบหนึ่งแต่มันเป็นเลขเดิมนะครับ ไม่แน่ใจนะงวดนี้ระมัดระวังด้วยนะครับท่านสมาชิกนะอันนี้โค้งสุดท้ายนะครับเนี่ยโค้งสุดท้ายบนล่าง ล่างอยู่ฝั่งนี้นะครับเนี่ยล่าง บนอยู่ฝั่งนี้ นะครับ จริงๆเลขบนมันมี906ด้วยนะแต่ว่าผม เอาสองตัวก็พอแล้ว นะครับอันนี้เน้นเลยครับเน้นเลย วันนี้23นะครับ23 สิงหาคม 2566 นะครับโค้งสุดท้ายบนล่างแต่มันจะมีอีกเหลืออีกคลิปหนึ่งก่อนหวยออกนะครับติดตามดูก็แล้วกัน แต่วันนี้ให้แบบนี้นะครับเลขล่าง นับดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7ชุดนะครับ เลขล่าง7ชุด เลขบนเท่าไหร่นับดูนะครับ1 2 3 4 5 6 7 7ชุดเช่นกันนะครับแต่2ตัวจะมี205นี้205นี้ก็ท่านสมาชิกไปดูเอา นะครับใน9ชุดนะครับ แล้วก็ ทั้งหมด4สูตรนะ4สูตรอะที่4สูตรที่ผมลงให้ก่อนหน้านี้นะครับ ไปดูตรงนั้นฉะนั้นวันนี้เอาแค่นี้แหละครับเอาแค่นี้ไหวไหม เอาแค่นี้แหละ2ตัว205ตัวเดียว3ตัวไอ้2ตัว3ตัว205ตัวเดียว3ตัว1 2 3 4 5 6 7นะ2ตัว7ชุดนะครับ2ตัวบนนะอันนี้บนนะ บนนะฝั่งนี้ นะครับฝั่งนี้อันนี้ล่าง ล่างก็ตรงนี้แหละครับ7ชุดเช่นกัน1 2 3 7ชุด เอาแคปหน้าจอไว้ดู เลือกเอาสักตัวหนึ่งนะคลิปนี้สั้นๆนะครับโค้งสุดท้าย แล้วคุยกันก่อนหวยออกน่าจะเป็น วันที่31นะครับ31นะ31เดี๋ยวมาดูอีกทีหนึ่งแต่อันนี้ ใช้งานได้เลยนะครับใช้งานได้เลยตามสูตรที่คำนวณไว้ ถูกผิดประการใดไม่ทราบนะครับ ก็ในใจผมก็น่าจะเป็นนะน่าจะเป็นเลยงวดนี้ เลขบนเลขล่างคล้ายๆกัน60อันนี้60นะครับเห็นไหม 97นี่อันนี้79ใช่ไหม97 79สูตรไม่เหมือนกันนะครับคำนวณไม่เหมือนกันแต่เลขมันไม่ชน ก็เลยสงสัยเท่านั้นเองสงสัยเท่านั้น ไม่ใช่ว่าต้องออกแบบนี้นะครับท่านสมาชิกดูเอาแคปหน้าจอไว้ครับแคปหน้าจอไว้ แล้วไปเทียบชนกับสูตรที่ก่อนหน้านี้ที่ผมลงให้ ฉบับ17ชุด27 23ชุดอะนะแล้วก็ ก่อนหวยออก1วันผมจะมี1คลิป ก็มาดูเอา แคปหน้าจอไว้ครับแคป วันนี้แคปหน้าจอไว้ นะครับ โอเคคลิปนี้สั้นๆนะครับท่านสมาชิกขอให้โชคดีนะครับสวัสดีครับ